หนึ่งหมื่นคนกดเลยหมดเหรอพี่หนานหมดเหรอ
ไม่นะคะ มีอยู่
ยังอุ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนกดตะกร้าจ้า ทุกคนคะคำถามทางบ้านเตรียมตัวไว้คำถามทางบ้านเตรียมตัวไว้กดได้เลยนะคะทุกคนค่ะกดได้เลยนะ อันนี้จากสี่เก้าเก้าให้สองแปดเก้าเอาไหม
ย้วยมากเท่าไหร่นะ
จากร้อยสี่ร้อยเก้าเก้าให้สองแปดเก้าแบบมีฝอยทอง
เอาบอ
ฝอยช็อกดูไบ
พี่น้องเอาบอ
เหลืออีกห้าสิบก้อนสุดท้ายจ้า ปัดหนึ่งหมื่นคนกดทันไหมเนี่ย
จะพ่อขายป่ะ
นั่นแสบเห็นว่าอ่ะเห็นว่าหยุดว่าได้
ดูดิ
หยุดไม่ได้เห็นไหม
ก็มามาเพื่อกินเนี่ย
อย่างนะ
เออ เอาล้วนแน่
หมดค่ะ
หมดค่ะ เลิศ เอาอะไรอีกดีเอาอะไรอีกดีเอาอะไรอีกดีเอาแบบล้วนหน่อยเอาแบบล้วนเหรอ เธอเธอต้องลองมัทฉะนะนี่นี่นี่เธอลองบอกทุกคนอยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลองมัทฉะมาก
ปาดมาเปลี่ยนมา
เวฟให้หน่อยหนูอาจารย์ให้หน่อยค่ะ นี่ มัทฉะดูไบ มัทฉะดูไบทุกคนเปิดแบบไม่ไม่เลย มัทฉะดูไบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
มันมันเขียวเนาะ
ใช่มันเป็นมัทฉะไงเธอ
อืม
อ่ะเอาไปเวฟก่อน
แห้งรวยพุงจะไปเลยพี่น้อง
ไปเวฟเลย
เจ็บไปเนี่ย
เราต้องได้กินมัทฉะก่อนมัทฉะคือขายดีที่สุดในร้าน
อืม
กดไม่ได้ตะกร้าหมดค่ะตะกร้าหมด
จริงเหรอ
ตะกร้าหมดใช่เปิดอันนี้ก่อนก็ได้พี่หนันจ๋า
ค่ะ
ลองเปิดล้วนให้หน่อย
โอเค
เปิดล้วนให้หน่อยจากนะคะทุกคนค่ะมัทฉะล้วน white choc ล้วน
อืม
แล้วก็ช็อกล้วนปกติขายหนึ่งเก้าเก้าวันนี้ให้หนึ่งหกเก้าให้หนึ่งหกเก้าพี่หนันเปิดมาหนึ่งนาที
โอเค
ห้าสี่สามสองหนึ่งกดเลยจ้าให้หนึ่งหกเก้านะ คำถามจากทางบ้าน คุยกันได้ทุกเรื่องเสียเราแบบเขาสามารถแบบโทรปุ๊บแล้วเขารับปั๊บได้เลยบอก
อีกแล้วบ่ รับเลย รับเลยล่ะ
อ่า พิสูจน์บ่
เจ้าบุรุษว่าเขาจะทำงานบ่ตอนนี้
พิสูจน์ดู
พิสูจน์ดีดีพี่น้อง
พิสูจน์พิสูจน์
ที่มันตกพิสูจน์หลักฐาน
วันนี้เขาต้องพิสูจน์
สู้เหตุงานเหตุงานอยู่กรอบพิสูจน์ทานเตีย
สี่ร้อยสามสิบคนกดตะกร้า เลย เพชรลินบอกเลยว่าอร่อยมาก เพชรลินบอกเลยว่าอร่อยมาก โทรเร็ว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  ร้อยยี่สิบแปดคนกดตะกร้าอันนี้คือล้วนนะช็อกล้วนแนมไปรีวิวดูสาวไปกัดสวบสวบโซดู
รุ่นจะพามันห่อน
งามเลยร้อยสิบห้าคนกดตะกร้าอุ้ย เขาไม่ได้โทรธรรมดานะคะ
อยู่อ่ะ
เขาวิดีโอคอล
มีคนอยากบอกน้ำเธอนี่
สวัสดีค่ะ อุ้ยมีโอกาสอยากเจอนะคะ เอฟ ซี เด้อ
สวัสดีค่ะ
อยาก เอฟ ซี บอ เอฟ ซี เอฟ ซี เขินนะ
สวัสดีค่ะพี่เบส
เนี่ยกำลังถามว่าสเปคผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นแบบไหน
อ๋อเป็นแบบไหนอ่ะเป็นแบบเบสป่ะ
โอ้เนาะ จักจะมาบอกอย่างเราเธอมือนี่จะมาพออย่างดอกจังสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเจอทำ
แกะเดี๋ยวไปหา
พี่
อุ้ยได้เลยค่ะทักมาได้เลยเธอพามาเลยอยากรู้
เห็นไหมล่ะ ต้องมาต้องมากินอันนี้เนาะ
สุด ใช่ต้องมากินอันนี้
อืม
อุ้ยฉันเขินนะถ้าฉันเขินนะฉันรู้สึกว่าฉันเขินไอ้บอย
โอ
เว้ย
้
in love สุดๆเลยอ่ะ
โอ้
เบอร์
เอาบอกให้โทษฉันก็เลยโทษว่าถ้าเกิดโทรปุ๊บเธอจะรับไหมวะสั่นฉันก็เลยบอกว่าไม่รู้จะรับหรือเปล่า
รับเลย
สภาพแบบนอนอยู่เนี่ย เข้านอนอยู่เนี่ย
โอเคเอาให้เพิ่นนอนซะ
ค่ะไม่รบกวนแล้วค่ะสวัสดีนะคะ
ไว้เจอกันนะคะ
ได้เลยจ้ะขอนแก่นอุ้ยขอบคุณค่ะเจอกันขอนแก่นเด้อ
ได้ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รับบ่ละบัดนี้บ่คือเธอเด้โซสิรับกูสามหมื่นบ่รับ
หมดค่ะ
หึ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เธอ บอกแบบฉันฉันไม่ค่อยได้เล่นเนาะสูไม่ได้ค่อยจับโทรศัพท์
อืม แต่ไหลสู้มือเนาะ
เออไรทุกมืออ่ะอ่ะอ่ะสิให้จับโทรศัพท์ทางไหนอ่ะนี่เบิ้ง
แต่บ่เขาแต่บ่เขา เออให้อยู่จังซี่ล่ะ
เออไล่ยุ่งเสียอ่ะ
อยู่ที่นี่ล่ะ
มา หนึ่งหมื่นคนเมื่อกี้ทุกคนขาตอนแรกอ่ะคือมันเกินความคาดหมายมาก
อืม
คือเขาไม่ได้โทรหาด้วยเสียงนะคะแต่เขาวิดีโอคอลค่ะ จบไหมคะ
อืม
อาบน้ำก็ต้องรับนะถ้าเกิดโทรไปนี่
จบไหมคะบีบีค่ะ
บีบี
เบสบิ๊กค่ะเบสบิ๊ก
เบบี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 
บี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 
เขาเป็น best friend ค่ะเอ
เออ
อเป็นไงเป็นไง อุ้ยทุกคนค่ะมาขออันนี้หน่อย
เบียบหรือเปล่าเนี่ย
นี่เธอก้อนใหญ่ๆแบบนี้จากห้าเก้าเก้า
อืม
มัทฉะดูไบเธอถ้าเบิ้งข้างในเด้ออันนี้ฉันอยากให้เธอลองกินมัทฉะที่ถูกต้อง
เออ อันนี้ฉันไม่เคยกินฉันไม่เคยกินมั้งเนี่ยไม่เคย
เออไม่เคยกินอันเธอคุณฟ้ากรอบมากดูดิ นี่ ก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะคะทุกคนขาดูนะห้าสี่สามสองหนึ่ง
หูย
นี่เธอดู
ป๊าบ
นี่ทุกคนจ๋ามัทฉะดูไบลาวา
นาตีเกินไรจีล่ะ
จริงๆคือมันยืดนะเธอมันคือ
นาตีเกินไรจีล่ะ
มันยืดนะมันยืดเลยนะเพราะมันเป็นแป้งโมจินี่เห็นไหมนี่มันยืดนะ
วี ไหล อุ้ย
เพราะว่านี่คือแป้งโมจินะจ๊ะนี่นะ นี่ นี่จากห้าเก้าเก้าให้สองเก้าเก้ามัทฉะดูไบเอาไม่เอา
เออ
ถ้าเอาเม้นเอามา ถ้าเอาเม้นเอาเธอชิมไหม
ชิม
เอานี่อ่ะ
ปาดมาเลย หอมหอมชาเขียวพี่น้อง
เออ
หอมชาเขียว
โอ้ยฉ่ำมาก
อร่อยว่ะ
เธอนี่เรื่องแป้งโมจิเห็นบอกมันจะยืดๆสิอืมอืม มาพี่นันจ๋า
เช็ดตัวชาเขียว
ขอหนึ่งร้อยก้อนค่ะมัทฉะดูไบเปียโมจิมัทฉะดูไบนะ
ชาเขียวอร่อยมะพร้าวอร่อย
ห้าสี่สามสองให้หนึ่งร้อยก้อนกดได้เลยจ้า กดให้ทันเด้อว่าทันจะจมเด้อ
หอมว่ะ
เว้ยทำไมมัน
แนมเนี่ยมันชอบมากมัทฉะเนี่ย
มะพร้าวอร่อย
มัทฉะเป็นไงเธอ
หอม
อืม
ตำดังมาก
ตำดังเลย
อันนี้อันนี้ white chocolate
อร่อยมาก
อร่อย อืม
เนย กิน
แซ่บมากอ่ะ
สองร้อยแปดสิบเอ็ดคนกดตะกร้า
หมดค่ะ
ต้องกินเป็นบอดี้
หนึ่งร้อยก้อนอ่ะนะ
ใช่ค่ะคุณพี่
มัทฉะดูไบน่ะนะ
ใช่ค่ะ
มีใครจะเพิ่มไหมมัทฉะดูไบเปียโมจิมัทฉะดูไบก้อนใหญ่ๆจากห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้ให้สองเก้าเก้าพี่หนันขออีกหนึ่งนาทีหน่อยเร็วลูกค้าไม่ทัน ให้อีกหนึ่งนาทีนะห้าสี่สามสองหนึ่งกดได้เลยค่ะ
ยังไม่ได้กินดู
อร่อยเนาะ
อร่อย
แต่ว่าแต่ว่าคนนี้ฉันเชียร์นะ
บ่แล้วอีกแล้ว บ่แล้ว
วนอยู่แล้ว
ไม่แล้วไม่สิ้นเนาะ
ไปไปแล้ว
แต่คนนี้คือฉันเชียร์นะฉันพูดจริงๆ
อืมอืม อืม
ฉันเชียร์มาก
อืม
เขาต้องไปเจอเขาบ้างสิไปมีโอกาสไปเจอกันหน่อย
เออเธอก็เธอก็บอกฉันซีฉันก็อยากไปเจอฉัน เอฟ ซี เขาเธอไม่รู้หรอ
อืม
อืม
เออป้าเมื่อกี้ร้อยกว่าคนกดตะกร้าหรอพี่หนัน
ใช่ค่ะ
ให้เวลากดหนึ่งนาทีค่ะให้เวลากดหนึ่งนาทีนะคะมัทฉะดูไบเปียโมจิมัทฉะดูไบอูแนมเป็นไง
ออกเรื่องอะไร
อีนี่กินไม่พักเลยมัทฉะบอกเลยว่ามัทฉะขายดีที่สุดในร้าน
มัทฉะขายดีที่สุดในร้านเลยนะคะ
ทุบทุบทุบแล้วแขนแล้ว
อุ้ยเนี่ย
อีกสี่สิบวิค่ะ
เหลืออีกยี่สิบก้อนค่ะมัทฉะดูไบนะคะ
มัทฉะดูไบรีบกดเลยนะคะ
ถ้ากินถ้ากินมัทฉะด้วยจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตานะนุ่นโทรหาชาเน่บ้างเซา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 
โทษแม่
เซาเซาเซา
โทษแน่
ไม่มีโทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์ไลฟ์อยู่
เอาอยู่นี้โทรไม่ได้
โทรไม่ได้ค่ะนะคะ
มีแต่ให้เขาโทรเจ้าของมาโทร ฮึบ
คนเขาต้องเหตุงานเด็อีห้านี่กระแดกเพราะเสาสมเสาปากหัวไว้โซ่ลูกค้าเนาะแล้วอีกสิบห้าก้อนสิบ เก้า
เก้าแปด
แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดค่ะ
จบ
เอาอันนี้ไหมบัตรที่นี่นะทุกคนจ้า นี่
เลิศ กูจะ กินมันมันกูอยากกินได้แบบนี้ เอาขึ้นมากกว่าสิอยากกินได้แบบนี้ เลิศ
เมื่อยวะ
เออ
โอ้
เลิศนะ
มา
ตะกี้คือจังหวะอะไรนะทุกคน
เออเออเออหมดแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
อันไหน
ไม่ชอบ
อันนี้ white choc เธอนี่ก็อร่อย
อ๋อ อันนี้คือ
อันนี้คือฝอยทองแบบมีฝอยทองอันนี้ขายอ้ยู่สี่เก้าเก้าแต่ถ้าใครจะเอาจะให้สองร้อยแปดสิบเก้าบาท
โอ วันนี้
เออเอาบอ
เอาบอพี่น้อง
เอาไหมจ้าทุกคนนี่คูนาฟ้าฝอยทองช็อกเยิ้มๆแบบนี้ก้อนใหญ่ๆจากสี่เก้าเก้าให้สองแปดเก้าถ้าเอาเม็ดเอามาค่ะ
เอาบอ
เก้าพันสองร้อย คน
ไม่เอ่อจะส่งวันไหนครับเขาบอก
ส่งทุกวันเลยค่ะไม่มีแบบว่าอันนั้นนะทำใหม่ทุกวันทำสดใหม่ทุกวัน
ทำใหม่ไม่ค้างเนาะ บ่เคยค้างมีแต่บ่พอ
เอออีหลีแม่ค่ะจริงๆวันเนี้ย
มีแต่บ่พอส่ง ว่าต้องอย่างของเก่าด้วยพี่น้อง
อันนี้ก็ไม่อยากเปิดเยอะเพราะว่ามันบ่มพอคุณภาพแบบเบิร์ด
เออ
เพราะว่าใส่คุณภาพให้เยอะมาก
เออ
พี่นันจ๋ามาลูกค้าเอาจ้ะ จากเท่าไหร่สี่เก้าเก้า
ให้สองร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะหนึ่งหลายก้อนนะคะ
นน
จะทุบกูเจียว หนึ่งร้อยก้อน
ว่าสิจบไล่สด
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
หลังจำเบิด
กูเมื่อยแล้วล่ะ
เท่าไหร่นะสองร้อยเท่าไหร่นะ
สองร้อยสองแปดเก้า
สองแปดเก้าปกติฉันขายสี่เก้าเก้า
สองแปดถูกมาก
เธอดูนะแป้งอุ้ยร้อยเจ็ดสิบสองคนกดตะกร้า
เลิศ
หมดค่
เปิดเธอละลอยก่อน
เปิดตัวเปิดเทอร่อยคนเป็นหมื่น
เออเธอดูบทที่นี่
มันก็สิพ่อแต่เทียน้อง
บิ๊กเบสทั้งใจ
ไม่ใช่ number ค่ะ
อันเดียวบะอันเดียวเบิร์ดยังไงเนี่ยบ่มีอย่าง
ให้ฉันเขาดอมนะเด้อ
ค่ะ
ให้ฉันเขาดอมนะเด้อพี่หนันไม่ทานขออีกหนึ่งนาที อุ้ยเธอดูนี่เธอดูคุณฟ้าตรงนี้ อุ้ยเบิ้งซอกเลยเอาไปโซดู อืม คือแจบไปสัว คือแจบแต่สัว อืม
แล้วมันแบบแป้งมันดีมากแป้งมันบางแบบ
จับดีๆจับดีๆนี่ หนึ่งนาที ห้าสี่สามสองหนึ่งจ้า
กล้ามาค่ะ
เนยไปหาคำถามมาอีกดูเอาคำถามที่พยาบาลฟินแลนด์ตอบมาได้แม่ ไปหามาอีก
ตอบไปเลยสิตอบละมือเนี่ยวะ กึกเรียนมันเวียนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> แล้วกินของหวานต่อ
ตะเกียบหวานนะ
กินแล้วก็กินของหวาน
กึบแล้วก็กินของหวานต่อ
แมน
เลิศ
สองแปดเก้า
สองแปดเก้าค่ะทุกคนค่ะ
มีฝอยทองมีความเป็นดูไบผสมความเป็นไทยเนาะ
เอออันนี้คือขายดีอันนี้ขายดีเธอแมน
เป็นลูกครึ่ง หน้าเป็นลูกเคิร์ฟนะพี่น้องหน้ามีดูไบหน้ามีขนมไทยหน้ามีช็อกโกแลตหน้ามีฝรั่ง
เออมิดูไบมิฟอย
เป็นลูกครึ่งร่วมมิตร
ถูกต้อง
ฟิลร่วมมิตรแหม่พี่น้อง
อุ๊ยเจ็ดสิบห้าคนกำลังกดตะกร้าจ้า
แม่ค้าเสียงดังคักสัน
เขาถามว่าบอกฝันดีกันทุกคืนไหม
ปกติเหรอ
อืม
ถ้าไม่บอกถ้าไม่บอกผิดปกติ เออมันก็ปกติกับทรงหากันตลอดติ้งต่างติ้งต่างกันคุยงานอะไรได้สมุดได้เธอ คอนเทนต์คอนอย่างแบบว่าเราจะไปถ่ายงานนั้นนี่กันเมื่อไหร่กับถึงคุยอยู่แล้วเป็นไปเพราะคุยงาน เอาบีปากงง
ฉันไม่ได้เบ็ดปากฉันกำลัง in love อยู่
อ๋อ
เขาบอกว่าถ้าไม่บอกฝันดีกันน่ะคือแปลก อืม get ไหม
ก็แปลกอะสิ
get บอ get บอ เออแรงมากแรงได้อีก วันหนึ่งโทรหากันกี่รอบคะ
ไม่เคยนับใครจะไปนับว่าสู ไม่เคยนับไม่เคยนับ
อ่ะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมีวันไหนไหมหนึ่งเจ็ดวันเนี่ยมีวันไหนที่ไม่คุยกันไหมเอางี้ดีกว่า
มีอยู่มันก็มีอยู่วันที่เรา มันกับโดนมันกับวันคุยกับสมุนแบบไหนเธอ เอา วายเอา
ตาขนาดน้องหนุน เดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะ อย่าลืมนะคะขนมอันนี้อร่อยมากค่ะ
<coughs> อ่ามา
พี่นันเลยอีกกี่ก้อนเลยอีกสามสิบก้อนเร็วๆ ได้บ้านบ้านอยู่ใกล้กันไหมคะ
ห่างกันสิบห้าที ก็ไกลอยู่นะแค่โลนาทีแค่โลวะ
สิบโลเลยแหละ
สิบกว่าโลสิบห้าโลบอกว่าสิบสองโลบอกว่า ใกล้ๆกันเอง
บ้าน บ้านอยู่ใกล้กันขนาดนี้
กรุงเทพดิ
เออนั่นแหละ
เออวัดอยู่นี่
ห่างกันสิบห้านาทีนะคะบ้าน อยากได้ฝอยช็อกอะพี่หนันฝอยช็อกให้ลูกค้าหน่อยเร็วมา
โอเคค่ะ
ฝอยช็อกอยู่ไหนล่ะ
หน้าพี่เลย
ขอบคุณค่ะ
อยู่หน้าพี่
เลิ
เอะอะถามทีมงานอยู่หน้าพี่
ก เออ เออเลิก
แล้วแบบแล้วเมื่อกี้คืออยู่หน้าพี่
เอออีกนิดนึงไส้กันแล้ว
อีกนิดนึงนะ โอ้
มา ฝอยช็อกลาวาจากสองเก้าเก้านะคะให้หนึ่งเก้าเก้าพี่หนันจ๋าหนึ่งร้อยก้อนเตรียมตัวเปิดมา
มา
คอยสิบรบกวนผู้ใหญ่บ้านหลายอย่างแล้วเมื่อยแล้วก็สิมีเบียกมีงานต่อมันบอก
เออกับสร้างมาเปลี่ยนมาหัวแล้วกันละพี่น้อง
เอออีดี
มาสัมผัสสัมอย่างมาอัปเดตข่าวสารตัวเพียงได้สมือนี่นะนุ่นเนาะ
อืม
อืม
ฉันสิเขาดอมเด้อ
เขาอีกแล้ว
ฉันสิเขาดอม
ข้าวดำเก้าแล้วเก้าสิบเก้า
ฉันจะเข้าดอมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลิศกับมุ่งกับพวก แต่กูเขาซื้อๆไปเลยบอก
ไม่มีหรอกพูดไปเฉยผมไม่ยอมไม่ดื่มยังดอกอะอยู่กับแบบธรรมชาตินี่ลา
เพราะฉันเชียร์นะฉันพูดตรงๆว่าฉันฉันเชียร์ฉันชอบ
เชียร์อีกแล้ว เชียร์ให้เป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ให้เป็นแฟนกัน้
โอ ย
อืมกลัวตรงๆซะอืมแยกสีออมขอบพี่นานมา
มา
ฝอยช็อกจากสองเก้าเก้าให้หนึ่งเก้าเก้าค่ะ in love ค่ะเติมความหวานค่ะให้หนึ่งร้อยก้อนค่ะ เติมความหวานนะคะเติมความหวานด้วยบีบีค่ะ บีบี
บีบี
บิ๊กเบส
เออ
บิ๊กเบสครับผมบิ๊กเบสทั้งใจครับผม
เปลี่ยนเสียงหน่อยเขาบอก
รีบกดนะคะ
คอยพอยังเป็นบิ๊กไม่ใช่ยูเลย
หมดค่ะ
ฮะ
นะ
ปล่อยช็อกหน่อยนะพี่หนัน
บอลไอ้อย่างอยู่
ใช่
ทำดีๆได้ไหม เอาดีๆดีหนึ่งร้อยก้อนฮัลโหล
ดี
เอาไม่ทันทุกคนจ๋าอ่ะถ้างั้นเปิดสามอย่างพร้อมกันดีกว่า
อืม
เอาตระกูลฝอยนะคะจากสองเก้าเก้าให้หนึ่งเก้าเก้านะคะ
อืม
ให้ฝอยช็อกให้ฝอย white choc แล้วก็ฝอยมัทฉะนะคะนี่สามอย่างพร้อมกันแบบนี้เด้อนี่นี่สามอย่างพร้อมกันพี่หนันแค่สองนาที
ในราคา ราคาเท่าไหร่
จากสองเก้าเก้าให้หนึ่งเก้าเก้าให้ไปเติมความหวานกันเด้อ
เอ้า เอาใหม่
จากสองเก้าเก้า
ให้
หนึ่งเก้าเก้า
ชิ้นไหนบ้างนี่
สิ้นเดียวนี่สิ้นใหญ่ๆนี่นะ
หนึ่งเก้าเก้าตี
เออ มาสองนาทีพี่นันตะกร้าเด้งห้าสี่สามสองหนึ่ง
ไป หนึ่งเก้าเก้าจริงเหรอเธอ
ใช่ก้อนใหญ่ไหมเธอว่าเธอ
ให้ไปทั่วให้
ก้อนใหญ่ว่าเธอเบิง คือก้อนใหญ่มากนะเธอดูดิ เออ ก้อนคือใหญ่มาก กดได้เลยจ้าตะกร้าได้แล้วให้สองนาทีนะ
เอานางเป็นไส้ชาเขียวเหรอนี่
ใช่นี่เป็นชาเขียวนี่เธอกินนี่
อ๋อเป็นแบบนี้
นี่ละ ดูบงดูใบนี่
เป็นเลือด
เธอฉันก็จะกินนะเอาเนี่ย
แต่เราก็ว่าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังเธอลงไวเนาะเธอเธอเธอบวมเธอลงไวเนาะ
อีหลี น้ำหนักขึ้นห้ากิโลใช่
เธอลงไว
อืมไอ้ก็ดี
เมื่อกี้ฉันกินแล้วต้วยแบบ
อืม
มัทฉะพรีเมียมมากมันมันเป็นมัทฉะแบบหอม
พี่หนันได้ตะกร้าหน่อยตะกร้าไม่ขึ้น
ร้อยเก้าสิบเจ็ดคนกดอยู่
ๆเองค่ะ
กดเลยค่ะปล่อยจอกจากสองเก้าเก้านะจากสองเก้าเก้าให้หนึ่งเก้าเก้า กดเลย
อร่อย การันตีแซ่บดีพี่น้อง
อีหลี
ไปกินตั้งสมัยวุ้นสมัยเพิ่นทดลองสู่กันอร่อยคุณภาพทุกอันเลย
เลยมันสู่กัน <laughs> จะบ้าหรอคือเราทำงานไม่ได้ไปสู้กับผู้ใด เออว่าไปทั่ว
กูก็แต่ว่าจริงเนาะ
อืม แซ่บคือแบบ
แป้งแป้งโมจินางก็เลิศนะ
เธอรู้ไหม
คือ
ฉันเป็นคนที่ชอบอะไรอย่างนี้มากแต่ฉันต้องเลี่ยง
อืม
เพราะว่ากรรมพันธุ์ฉันเป็นเบาหวานหมดเลย
อืม
แม่ฉันเป็นเบาหวาน
ไม่รับเนี่ยเหรอไม่รับกับพันเหรอ
อืมเป็นกรรมพันธุ์เลยแม่ฉันเป็นเบาหวานพ่อฉันนะฉันน้องพ่อฉันก็เป็นเบาหวานฉันก็เลยฉันย่าน
อีกหนึ่งนาทีค่ะ
อีกหนึ่งนาที
อีกหนึ่งนาทีจ้ะปล่อยจออีกหนึ่งนาทีจ้ะ ปล่อยจออีกหนึ่งนาทีค่ะ เติมความหวานบิ๊กเบสนะคะด้วยขนมเปี๊ยะเพชรลิน
จะสร้าง
อินงะอินงะ
จะสร้างแต่ห้องหวานให้
<laughs> อินงะอินงะ
อยากได้ชาเขียวอะไรหน่อย
อุ้ย เธอถ้าไปกรุงเทพวันไหนเธอไปฝากเบสให้หน่อยสิ
ได้
เป็นอายุเท่ากันใช่ไหม
ซ้ำกันแล้วห้องเนี่ยเหรอ
เออเออเออไปฝากเบสหน่อย
สองห้าสี่สามนี่แหละ
อืมอืมอย่าไปฝากเบสฉันจะไปฝากเบสเขาเธอจะไปกรุงเทพวันไหนเธอบอกฉันด้วย
ไปฝากอืม จะไปอยู่เร็วนี่แหละวันเที่ยวไหนนะมีงานเท่าไหร่วะเดือน
วันที่เจ็ด
เจ็ดบอก
เอาวันที่เจ็ดเธอไปบอก
กรุงเทพเนี่ย
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันเอาไปฝากไว้ดีกว่า
กลับมาบ่เนี่ย
เธอมีอะไรเอาที่มีอะไรกับพี่
กาฬสินธุ์กลับมาบ่
ใช่ฉันไม่ได้กับพี่วินวันที่เจ็ดนี่หมู
เออนอนพุ่น
อืม
แรง เออฉันจะไปฝากเบสไว้ดี
เออ
ยาวยาว
กว่า
เออ
เพราะเพราะว่าไปยาวได้บ่สามมื้อครับ
ไปย่างมั้
ตะกร้าเด้งหน่อยพี่นัน
เด้ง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 